ดวงการงานและการเงินประจำสัปดาห์นี้ ราศีพฤษภ ผลการทำนายระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 พฤศจิกายน 2568 บางครั้งการหายใจลึกๆ นับ 1 2 3 กลับเจอผลลัพธ์ที่ดีกว่า การหมกมุ่นอยู่แต่ในห้องประชุม การแก้ปัญหาด้วยความตึงเครียด อาจไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดเสมอไป สวัสดีครับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภหรือคนที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภ สัปดาห์นี้เป็นช่วงที่คุณอาจต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจบางอย่าง แต่เมื่อคุณผ่านจุดนั้นไป พลังของความหวังและแรงขับเคลื่อนใหม่ จะกลับมาสร้างความมั่นคงให้ชีวิตอีกครั้งครับ เริ่มกันที่ไพ่ใบแรกสองดาบ ไพ่แห่งการลังเลและการชั่งใจระหว่างสองทาง สัปดาห์นี้คุณอาจอยู่ในช่วงที่ต้องตัดสินใจบางเรื่องในงานหรือการเงิน เช่น จะเลือกทางไหน จะทำต่อหรือหยุดดี จะลงทุนหรือพักไว้ก่อน ไพ่ใบนี้เตือนว่าคุณอาจพยายามใช้เหตุผลมากเกินไปจนลืมฟังเสียงในใจตัวเอง สิ่งสำคัญคือให้คุณหายใจลึกๆ ตั้งหลักก่อน แล้วตัดสินใจด้วยความมั่นคง เพราะเมื่อใจนิ่งคำตอบที่แท้จริงจะชัดเจนขึ้นครับ ต่อมาคือ The Star ไพ่แห่งความหวัง การฟื้นพลัง และแรงบันดาลใจใหม่ หลังจากช่วงที่ลังเลหรือเหนื่อยล้า ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงพลังบวกอย่างแรงกล้าในช่วงกลางสัปดาห์ คุณจะเริ่มเห็นแสงแห่งโอกาสใหม่ที่รออยู่ข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ การได้รับคำชื่นชมจากหัวหน้า หรือข่าวดีทางการเงินที่กำลังจะเข้ามา ไพ่ใบนี้ยังเป็นสัญญาณของการเยียวยาใจ หลังจากช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างเครียด งานที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสรรค์ การบริการ หรือการช่วยเหลือผู้อื่น จะส่งพลังดีมากในสัปดาห์นี้ครับ และปิดท้ายด้วยไพ่อัศวินไม้เท้า ไพ่แห่งพลัง ความกล้า และการลงมือทำอย่างมั่นใจ หลังจากที่คุณได้ตัดสินใจ และมองเห็นทิศทางที่ชัดเจนขึ้น ไพ่ใบนี้มอบพลังให้คุณเดินหน้าอย่างเต็มตัว งานที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหว การเจรจา หรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่จะประสบความสำเร็จดี ด้านการเงิน มีแนวโน้มที่รายได้จะกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง หรือมีช่องทางใหม่ๆเข้ามา เช่น งานเสริม หรือโอกาสทำเงินระยะสั้น โดยรวมแล้วสัปดาห์นี้ของราศีพฤษภคือช่วงเวลาแห่งการหลุดพ้นจากความลังเล สู่การลงมือทำอย่างมั่นใจ ไพ่ทั้ง3ใบ ส่งพลังต่อเนื่องจากความนิ่ง สู่ความหวัง สู่การลงมือที่จริงจัง คุณจะรู้สึกเหมือนได้รับแรงผลักจากจักรวาลให้ก้าวไปข้างหน้าอีกครั้ง และครั้งนี้คุณจะมั่นใจมากกว่าที่เคยครับ และก่อนจะจบคลิปนี้ผมอยากฝากถึงเพื่อนๆหลายคนที่ถามกันมามากเลยเรื่องการดูดวงแบบส่วนตัว ตอนนี้ผมกำลังจัดระบบให้เรียบร้อยอยู่นะครับ ขอให้รอกันอีกนิด รับรองว่าไม่นานแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือส่งข้อความติชมกันไว้ได้เลยครับ คำพูดเล็กๆของทุกคนคือพลังใจสำคัญของผมจริงๆ แล้วก็ฝากติดตามทั้งช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว และช่องของผมนายจันเจ้าด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เดินทางไปด้วยกันบนเส้นทางของแสงดาวและพลังงานดีๆ แบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า นายจันเจ้า สวัสดีครับ